สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เป็น partner นะคะ วันนี้เราจะทำ teaser ซึ่งใช้ใช้ partner ทำด้วยกัน อันนี้เราก็เอาเท้าติดกันนะคะ เอานิ้วเท้าเนี่ยติดกัน ทรงตัวของเราดีๆก่อนงั้นก่อนที่เราจะยกขาขึ้นมาเนี่ยครูเกศจะแนะนำให้ค่อยๆโน้มตัวลงไปครึ่งหนึ่งม้วนๆตรงกระดูกหัวหน้าของเราเนี่ยครึ่งลงไปนะคะ ค้างไว้หายใจเข้าก่อน หายใจค่อยๆลอยเท้าขึ้นมาช้าๆ ทรงตัวไว้ดีๆ แล้วค่อยๆ ถีบขาออกไปทำไปพร้อมๆกัน อ่าดีค่ะ ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกดึงตัวขึ้นมา เอื้อมมือมาหากันแล้วกันอุ๊บ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวลงไปเป็นแบบแนวโค้งก่อน ดีค่ะ แล้วก็ขึ้นมาช้าๆ ปุ๊บ อ่าฮะ ค่อยๆลงไปช้าๆ ปุ๊บ อีกครั้งหนึ่งขึ้นมา แท็บติด คราวนี้เป็นแผ่นๆ หายใจเข้าก่อน หายใจออกเอ็นไปเป็นแผ่นๆ นิดเดียวพอฮึบ แล้วดึงกลับขึ้นมา ยืดกลับขึ้นมา ยืดเอาขึ้น ปุ๊บเชิญเอาขึ้นมา แล้วดึงกลับขึ้นมา เอื้อมมือมาหากัน ถึงไหม แล้วค่อยๆดึงตัวลงมาค่ะ หน้าท้องเต็มๆ ไม่เชื่อลองไปลองดูนะคะ โอเค